สมาคมฌกส.อสม. ประชาสัมพันธ์ สมาชิกอสม.ที่เสียชีวิตในเดือนมกราคม 2564 นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสมนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะเอาข่าวของสมาคมฌกส.อสม.มาแจ้งให้ทราบนะคะ ในเดือนมกราคม 2564 นี้ ทางสมาคมได้ประชุมกันเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2564 นะคะ แล้วก็ประกาศประชาสัมพันธ์แจ้งแก่สมาชิกในวันที่ 6 มกราคม 2564 นะคะสำหรับจำนวนสมาชิกในเดือนมกราคม 2564 นี้มีจำนวน 830,000 คนนะคะ เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็คือเพิ่มขึ้น 32,068 คนค่ะ แล้วก็ยังมีสมาชิกบางส่วนที่ลาออกนะคะ ในเดือนนี้มีคนลาออก 15 คนค่ะ แล้วก็แจ้งยอดสมาชิกที่เสียชีวิตทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคม 2563 เป็นต้นมานะคะ จนถึงเดือนธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ รวมสมาชิกที่เสียชีวิตแล้วทั้งหมด 3,865 คนค่ะสำหรับเดือนมกราคม 2564 นี้นะคะ มีสมาชิกเสียชีวิตทั้งหมด 454 คนนะคะ แล้วทายาทของสมาชิกที่เสียชีวิตนี้จะได้รับเงินเท่าไหร่ จะได้รับเงิน 415,000 บาทค่ะ จะหักจากสมาชิกฌกส.อสม. คนละ 50 สตางค์นะคะ ทั้งหมด 454 คน เพราะฉะนั้นอสม.แต่ละคนก็จะถูกหักเงินจากบัญชีจำนวน 227 บาทค่ะ จ่าย 227 บาท แล้วได้รับ 415,000 บาท ไม่มีประกันชีวิตที่ไหนจะถูกเท่านี้อีกแล้วนะคะป้าปอก็อยากให้อสม.ทุกท่านสมัครเป็นสมาชิกนะคะสำหรับรอบการจ่ายเงินทางสมาคมจะหักเงินจากสมาชิกในวันที่ค่าป่วยการออกนะคะ ก็คือวันที่ 15 มกราคม 2564 แล้วก็จะดำเนินการจ่ายให้แก่ทายาทของสมาชิกอสม.ที่เสียชีวิตนะคะ คนที่ส่งหลักฐานครบแล้วเท่านั้นนะคะ ภายในวันที่ 20 มกราคม 2564 นะคะ ทายาทก็จะได้รับเงินในส่วนนี้ได้รับเท่าจำนวนที่หักได้นะคะทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าไม่สามารถหักได้ทุกคนนะคะ ทั้ง 830,000 คนนี้ไม่สามารถหักได้ทุกคน ก็เลยยังมีปัญหานี้ ซึ่งสมาชิกหลายคนก็สอบถามมาทางป้าปอนะคะป้าปอก็ได้ตอบให้ทราบ แต่ว่าอาจจะยังไม่กระจ่างใจก็เที่ยวถามอยู่นั่นนะคะ ก็ขอให้เข้าใจทางสมาคมด้วยนะคะหักได้เท่าไหร่เขาก็ไม่กักนะคะ โอนให้พวกเราหมดเลย คือทายาทจะได้รับเท่าที่เขาหักได้งวดแรกนะคะ แล้วงวดต่อไปก็พยายามหัก จนป่านนี้ก็ยังมีสมาชิกที่เสียชีวิตตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ที่หักตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ก็ยังมีคนค้างอยู่จนถึงปัจจุบัน ทางสมาคมหักได้ก็จะจ่ายให้ทันที ซึ่งตอนนี้ก็จ่ายมากกว่า 90% ของทุกเมนูแล้วนะคะ แต่ละเมนูก็หมายถึงแต่ละเดือนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องดีๆจากสมาคมฌกส.อสม. ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนอสม.ได้ดูนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวของสมาคมฌกส.อสม.ให้ทราบเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ